ยายทาโกะเนี่ยนะ เล่นของเล่นแล้วไม่เคยเก็บของเข้าที่เข้าทางสักครั้งเลย เราคงต้องสอนให้ลูกรู้จักคุณค่าของเล่นซะแล้วล่ะ ไม่อย่างนั้นก็ทิ้งเกลื่อนกลาดเต็มบ้านไว้อย่างนี้ทุกครั้งเลย เฮ้ย เอายังไงฮะ ทาโกะ ของเล่นน่ะ ลูกจะเอาอยู่ไหม ถ้าไม่เอา แม่จะเอาไปทิ้งแล้วนะ ฮะ
เอาสิคะคุณแม่
ถ้ายังเอาอยู่ก็ลงไปเก็บเดี๋ยวนี้ ไม่อย่างนั้นแม่จะเอาของเล่นทั้งหมดไปทิ้งแล้วนะ ฮะ
เอาค่ะคุณแม่
แม่จะให้เวลาห้านาทีนะ รีบลงไปเก็บเดี๋ยวนี้ ถ้าภายในห้านาทีนี้ลูกไม่เก็บของ แม่จะถือว่าลูกไม่เอา
คุณแม่ล่ะก็ เราไม่เก็บคุณแม่ก็เก็บให้
ห้านาทีก็แล้ว สิบนาทีก็แล้ว ยังไม่ลงมาเก็บของเล่นเลยยายทาโกะ เราคงต้องหาวิธีการที่ทำให้ลูกเก็บของเล่น และรู้คุณค่าของเล่นสักทีล่ะ
ฮะ ของเล่นของทาโกะหายไปไหนหมดเนี่ย คุณแม่ คุณแม่เอาของเล่นของหนูไปไว้ที่ไหนคะคุณแม่ แค่ไม่เก็บของเล่นแค่นี้เอง ทำไมคุณแม่จะต้องมาทิ้งของเล่นของเราด้วยอะ ไม่มีของเล่นแล้วเราจะมีความสุขได้ยังไง จะเล่นอะไรล่ะทีนี้ คุณแม่เอาของเล่นของหนูไปไว้ที่ไหน
ก็แม่บอกแล้วไง ให้ลูกลงมาเก็บของเล่น นี่ห้านาทีก็แล้ว สิบนาทีก็แล้ว ลูกก็ยังไม่ลงมาเก็บของเล่น แม่บอกแล้ว ถ้าภายในห้านาทีลูกไม่ลงมาเก็บ แม่จะถือว่าลูกไม่เอา
หนูแค่เก็บช้านิดเดียวเอง
เก็บช้าเนี่ยแม่ไม่ว่านะทาโกะ แต่นี่ลูกเล่นไม่เก็บของเลยนี่ฮะ
แล้วต่อไปหนูจะเอาอะไรเล่นแล้วเนี่ยไม่มีของเล่นแล้ว
มันไม่ใช่ครั้งแรกนะทาโกะ ลูกทิ้งของเกลื่อนกลาดทุกครั้งที่ลูกเอาของเล่นมาเล่น ลูกไม่รู้คุณค่าของเล่นเลยฮะ
คุณแม่ใจร้ายอะ
เราคงต้องสอนให้ลูกรู้จักคุณค่าของเล่นจริงๆล่ะทีนี้ ในเมื่อของเล่นมันก็ถูกทิ้งไปแล้ว ลูกก็หาซื้อขึ้นมาใหม่ด้วยตัวของลูกเองแล้วกันนะ เดี๋ยวแม่จะลองทำขนมให้ลองไปขายหน้าบ้านดู ถ้าขายได้ ทาโกะก็เอาเงินนั้นน่ะไปซื้อของเล่นที่ลูกอยากได้แล้วกันนะ
ค่ะคุณแม่ ขนมเสร็จหรือยังคะคุณแม่
จ้า เสร็จแล้วจ้ะทาโกะนี่ไงจ้า
อู้หอมน่ากินจังเลยค่ะ
ระวังร้อนนะจ๊ะลูก เดี๋ยวแม่ยกไปวางที่หน้าบ้านให้เองจ้ะลูก
เลขเข้ามาค่ะ เลขเข้ามาค่ะ ร้านขนมหวานอร่อยอร่อยเปิดแล้วนะคะ มีทั้งตะโก้ขนมตาล ขนมน้ำดอกไม้จ้า เมื่อยแล้วหาเก้าอี้นั่งก่อนดีกว่า ร้อนจังเลยอ่ะ ยังไม่มีลูกค้าเลย อุ้ยอุ้ยมาแล้ว สวัสดีจ้ะหนูขอขนมตาลขนมตะโก้และน้ำดอกไม้อย่างละชุดจ้า ได้ค่ะได้ค่ะรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวหนูจะจัดเอาชิ้นอร่อยอร่อยที่สุดให้เลยค่ะ จ้าเก่งจัง
เก่งจังเลยนะคะเนี่ย ตัวนิดเดียวรู้จักทำการค้าการขายแล้ว ดีจังเลยค่ะหนู
หนูจ้าขอขนมตาลและขนมตะโก้อย่างละชุดค่ะ ได้ค่ะรอสักครู่นะคะ ขนมเหลือเท่านี้เองเหรอคะ ถ้างั้นขอทั้งหมดนี้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวจัดให้ค่ะ
ทาโกะก็ขายของได้นี่นะ พอจะทำจริงจังก็ทำได้ แต่ไม่ค่อยอยากจะทำ ทำเข้าจริงก็ทำได้ดีซะด้วยสินะลูกคนนี้ เป็นไงจ๊ะทาโกะเหนื่อยไหมดื่มน้ำก่อนจ้ะลูก
ขอบคุณค่ะ คุณแม่ทำงานทุกวันเหนื่อยไหมอะคะ
เหนื่อยสิจ๊ะทาโกะ
นั่นน่ะสิคะ ขนาดหนูทำวันเดียวยังเหนื่อยมากๆเลยค่ะ
ความเหนื่อยน่ะดีลูก จะสอนให้เรารู้จักอดทนนะลูกนะ
ค่ะคุณแม่แต่วันนี้หนูดีใจมีผู้ใหญ่หลายคนชมว่าหนูเก่งค่ะ
แต่แม่ก็เห็นลูกขายของเก่งจริงๆนะ แม่ดีใจจ้ะ
ขายหมดเกลี้ยงเลยไม่เหลือสักชิ้นเลยนะคะคุณแม่
เก่งมากเลยจ้ะลูก อืม
เพราะฝีมือคุณแม่ดีด้วยแหละค่ะ <laughs> ดื่มน้ำให้หายเหนื่อยก่อนนะคะคุณแม่นี่ค่ะ อึ๊บเอ๊ะหนูช่วยค่ะ
ทาโกะตั้งใจขายขนมอย่างจริงจัง ตั้งใจว่าจะเก็บออมเงินเพื่อนำไปซื้อของเล่นที่ตัวเองอยากได้ แม้อากาศจะร้อนยืนขายจนเมื่อยก็ยังสู้
ซื้อขนมหน่อยจ้าหนูซื้อขนมหน่อยขอขนมตาลขนมตะโก้และน้ำดอกไม้นะจ๊ะ ค่ะ เก่งจังเลยนะเนี่ยแหมตัวนิดเดียวรู้จักขายของเป็นและขายดีๆนะหนูนะ
ทาโกะจ๊ะ นี่คือเงินที่ลูกขายของได้ทั้งหมดจ้ะ รับไปสิจ้ะลูก นี่จ้ะ สองร้อยบาทจ้า
นี่คือเงินที่หนูขายของได้ล่ะคะคุณแม่ขอบคุณค่ะ มาลิวันนี้ไปช้อปปิ้งกับเราหน่อยนะ
จ้าทาโกะ
ไปซื้อตุ๊กตากัน นึกว่าสองร้อยบาทจะซื้อได้เยอะเนอะมาลิ ไปไปมามามีแต่ตุ๊กตาที่ถูกสุดตัวละร้อยเก้าสิบเก้าเหลือเงินกับบาทเดียวเองอะทำไมมีแต่ของแพง
นั่นล่ะสิ ขนาดร้านที่ถูกสุดแล้วนะ
นั่นนะสิปกติก็ให้คุณแม่ซื้อให้ตลอดไม่รู้เลยว่ามันแพง
ใช่จ้ะทาโกะ
อืมกลับบ้านกันเถอะมาลิ เอาละเริ่มเก็บสะสมเงินซื้อได้มาตัวหนึ่งก่อนแล้วกันนะ เฮ้ยกว่าจะเก็บเงินซื้อได้ตัวหนึ่งเหนื่อยแทบตายเลย อืมคุณแม่ก็คงจะเหนื่อยจริงๆกว่าจะซื้อของเล่นให้เราเต็มชั้น เราน่าจะเก็บรักษาของดีๆเนอะไม่น่าเลยเรา
เป็นไงจ๊ะทาโกะฮะไปซื้ออะไรมาได้อะไรมาบ้างล่ะฮะลูก
ได้ตุ๊กตามาตัวเดียวเองค่ะคุณแม่ ทั้งที่หนูพยายามเดินเลือกหาตัวที่ถูกที่สุดแล้วนะคะเนี่ย
ข้างนอกอะไรก็แพงทั้งนั้นละจ้ะลูก ต้องใช้เงินให้เป็นนะ
จริงด้วยค่ะคุณแม่ พอทำงานก็รู้เลย
รู้แล้วใช่ไหมจ๊ะว่าเงินไม่ได้หามาง่ายๆ
ใช่ค่ะคุณแม่เหนื่อยมากๆเลย
ลูกเข้าใจแล้วก็ตามแม่มานี่เลย
เอ้ยนี่มันของเล่นของหนูคุณแม่ไม่ได้ทิ้งของเล่นของหนูไปนี่คะ
ใช่จ้ะแม่ไม่ได้ทิ้งไปจริงๆหรอกแม่เก็บไว้แต่แม่เพียงอยากจะสอนให้ลูกรู้จักคุณค่าของการใช้เงินรู้จักคุณค่าของเล่นว่าเราหาเงินมาเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายดูสิกว่าหนูจะได้เงินเป็นไงล่ะ
ใช่ค่ะหนูขายของมาตั้งหลายวันได้เงินมาสองร้อยซื้อได้แค่ตัวเดียวเองอะค่ะ
แม่ว่าลูกได้เรียนรู้แล้วล่ะจ้ะทาโกะ
ขอบคุณคุณแม่ค่ะ เก็บของเล่นให้เข้าที่เข้าทาง กว่าจะได้ของเล่นกลับคืนมาเราก็ได้เรียนรู้แล้วไม่ใช่ว่าของเล่นจะได้มาง่ายๆมาจากความเหน็ดเหนื่อยของคุณแม่เราต้องรักษาดีๆ
บทสรุปของตอนนี้นะคะ พี่นางฟ้าอยากให้น้องๆทุกคนเป็นเด็กดีค่ะ เวลาเล่นของเล่นแล้ว ต้องรู้จักเก็บของเล่นนะคะ เพราะของเล่นทุกชิ้นไม่ได้มาฟรีๆนะคะ มาจากความเหน็ดเหนื่อย น้ำพักน้ำแรงของคุณพ่อคุณแม่ ดูอย่างน้องทาโกะนะคะ พอได้ไปขายของแล้ว ก็รู้ซึ้งถึงความเหน็ดเหนื่อย รู้ว่าคุณแม่เหนื่อยแค่ไหนกว่าจะได้เงินมาซื้อของเล่นให้ ของเล่นแต่ละชิ้น ราคาก็ไม่ใช่ถูกๆเลยนะคะ ถ้าเราไม่เก็บของเล่น ทิ้งไว้เกลื่อนกลาด ก็เท่ากับว่าเราไม่เห็นคุณค่าเงินของคุณพ่อคุณแม่เลยค่ะ เด็กดีจะไม่ทำแบบนั้นนะคะ เด็กดีทุกคนต้องเก็บของเล่นนะคะ หลังจากเล่นเสร็จแล้ว ถ้าน้องๆทุกคนชอบคลิปนี้ พี่นางฟ้าฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นางฟ้าทำคลิปดีๆออกมาให้ชมกันอีกนะคะ และขอขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ